สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
คู่จิ้นชื่อดังเปิดใจยอมรับแล้ว ไม่ได้เป็นแค่เพื่อน แต่คือคนพิเศษ เรียกได้ว่าขึ้นแท่นคู่จิ้นที่แฟนคลับทั่วโลกต่างหลงรักสำหรับออมกรณ์นภัสและหลิงหลิงคอง ที่ไม่เพียงมีเคมีสุดเข้ากันในผลงาน แต่ยังส่งต่อมิตรภาพอันแน่นแฟ้นในชีวิตจริง ล่าสุดออมได้เปิดใจถึงความสัมพันธ์สุดพิเศษ พร้อมยืนยันว่าหลิงหลิงคือคนพิเศษที่อยู่เคียงข้างเสมอ โดยออมเผยว่าเวลามีเรื่องไม่สบายใจ หรือเจอกระแสลบในโลกออนไลน์ คนแรกที่เธออยากปรึกษาคือพี่หลิง เพราะอีกฝ่ายเปรียบเสมือนพื้นที่ปลอดภัย คอยให้คำแนะนำด้วยเหตุผลและมุมมองที่เป็นจริงเสมอ ทำให้เธอเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และเข้าใจตัวเองมากขึ้นในทุกสถานการณ์ ด้านหลิงหลิงก็พูดถึงน้องสาวคนสนิทด้วยรอยยิ้มว่า ปัจจุบันออมเติบโตขึ้นมาก จากคนที่เคยอ่อนไหวกับคำพูดของคนอื่น ตอนนี้กลับรับมือกับอารมณ์ได้อย่างมีสติและเข้าใจชีวิตมากขึ้น เธอย้ำว่าหน้าที่ของตนไม่ใช่การปลอบใจอย่างเดียว แต่คือการอยู่ข้างๆ เพื่อให้คำปรึกษาอย่างจริงใจ อีกทั้งออมยังเล่าว่าเหตุผลที่เลือกเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้หลิงหลิงฟัง เพราะรู้สึกว่านี่คือคนที่เข้าใจตนมากที่สุดและไม่ตัดสิน ไม่ว่าจะผ่านเรื่องยากแค่ไหน คำพูดของพี่หลิงจะทำให้เธอเห็นมุมมองใหม่ๆ และกลับมามีแรงสู้ได้เสมอ สุดท้ายออมกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องนิยาม เพราะสำหรับเธอ หลิงหลิงคือคนที่อยู่ในทุกช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ทั้งในวันที่สุขและวันที่เหนื่อยใจ และนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดเหนือคำว่าคู่จิ้นใด ๆ ทั้งสิ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ